ข้อความในโกสัมพิยสูตรต่อไปภิกษุทั้งหลายก็ทิฏฐิอันไกลจากกิเลสที่เป็นข้าศึก เป็นทิฏฐิที่เป็นนิยานิกธรรมนำบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติตามเพื่อความสิ้นทุกข์โดยชอบเป็นไฉน อันนะอันนี้เป็นโสดาปฏิมัคคทิฏฐิเนี่ยนะโสดาปฏิมัคเป็นต้นเนี่ย โสดาปฏิมัคนี่แหละชื่อว่าไกลจากข้าศึกโสดาปฏิมัคนั่นแหละเป็นธรรมะที่นำออกนำออกจากวัฏฏะโสดาปฏิมัคนี่แหละเป็นธรรมะที่เป็นไปเพื่อความสิ้นทุกข์ของผู้ที่ประพฤติปฏิบัติตามเนี่ยนะ ถามว่าโสดาปฏิมัคคทิฏฐิผู้ที่เป็นพระโสดาบันเนี่ยนะมีโสดาปฏิมัคคทิฏฐิเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลายภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ไปสู่ป่าก็ดีไปสู่โคนไม้ก็ดีไปสู่เรือนว่างก็ดี พิจารณาเห็นดังนี้ว่าเรามีจิตอันปริยุฏฐานกิเลสใดกลุ้มรุมเป็นเหตุให้ไม่รู้เห็นตามความเป็นจริง ถ้าหากว่าจิตของผู้ใดมีอกุศลกลุ้มรุมเนี่ยนะมีมีสิ่งที่เศร้าหมองมากลุ้มรุมเนี่ย จิตอันนั้นก็ไม่ทำให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ปริยุฏฐานกิเลสในภายใน ที่เรายังละไม่ได้มีอยู่หรือหนอ มีอกุศลธรรมเหล่าใดที่มันกลุ้มรุมอยู่ภายในที่เรายังละไม่ได้เนี่ยมีอยู่หรือไม่ ภิกษุทั้งหลายถ้าภิกษุมีจิตอันกามราคะกลุ้มรุมชื่อว่า มีจิตอันปริยุฏฐานกิเลสกลุ้มรุมแล้วเทียว ก็ดูว่าราคะกลุ้มรุมเกลือกกลั้วอยู่ในใจไหมมีจิตอันพยาบาทกลุ้มรุมมีจิตอันปริยุฏฐานกิเลสกลุ้มรุมแล้วนั่นเทียว ใครก็ตามที่มีจิตถูกพยาบาทถูกโทสะครอบงำเนี่ยนะก็ชื่อว่ามีจิตที่กิเลสเนี่ยปริยุฏฐานแปลว่า กลุ้มรุมนั่นเอง มีจิตอันถีนมิทะกลุ้มรุมก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุฏฐานกิเลสกลุ้มรุมแล้วเทียวมีจิตอันอุทธัจจกุกุจจะกลุ้มรุมชื่อว่ามีจิตอันปริยุฏฐานกิเลสกลุ้มรุมแล้วเทียวมีจิตอันวิจิกิจฉากลุ้มรุมก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุฏฐานกิเลสกลุ้มรุมแล้วเทียว เป็นผู้ขวนขวายในการคิดเรื่องโลกหน้า อันนี้เป็นพวกสัสตทิฏฐิเป็นต้นเนี่ยนะเป็นผู้ที่มีทิฏฐิก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุฏฐานกิเลสกลุ้มรุมแล้วเทียว และเกิดขัดใจทะเลาะวิวาททิ่มแทงกันและกันด้วยหอกคือปากก็ชื่อว่ามีจิตอันปริยุฏฐานกิเลสกลุ้มรุมแล้วเทียว ภิกษุนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าเรามีจิตอันกิเลสปริยุฏฐานใดกลุ้มรุมแล้วไม่พึงรู้เห็นตามความเป็นจริง กิเลสปริยุฏฐานในภายในนั้นที่เรายังละไม่ได้แล้วไม่มีเลย อันนั้นก็มาดูว่าหนึ่งจิตถูกกิเลสกลุ้มรุมไหมกิเลสเจ็ดกลุ่มนี่กลุ้มรุมไหมหนึ่งกามราคะกลุ้มรุมในใจไหม สองโทสะไหมสามง่วงซึมไหม สี่ ฟุ้งซ่านรำคาญใจไหมห้าสงสัยในกุศลธรรมอยู่หรือเปล่าหก ยังหวังโลกหน้าต่อๆไปไหมเจ็ดทะเลาะกับใครอยู่หรือเปล่าเนี่ยนะมีเรื่องกินใจใครหรือเปล่าคิดแหม คนทำไมว่าเราอย่างนี้ทำไมพูดกับเราอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะทำไมเขามองหน้าเราแบบนั้นเป็นต้นคือแค่กินใจคนอื่นอยู่ตลอดเวลาหรือว่ารู้สึกว่าคนอื่นเขากินใจเราเนี่ยนะก็ถ้าเก็บสิ่งเหล่านี้มาคิดบ่อยๆเรียกว่าคนที่มีกิเลสกลุ้มรุมอยู่ในภายในใจมีจิตใจที่ ถ้าเป็นน้ำก็เป็นน้ำเดือดพล่านเนี่ยนะเดือดด้วยราคะด้วยโทสะด้วย ถีนมิทธะอุทธัจจกุกุจจะวิจิกิจฉาก็คือนิวรณ์ห้าแล้วก็ฝักใฝ่ในโลกหน้า แล้วก็ทะเลาะกันอยู่นั่นแหละหาช่องทางมันจะด่าเขาได้ยังไงเนี่ยนะเรียกว่า มีจิตใจมุ่งหวังว่า จะเอาหอกคือวาจาเนี่ยไปทิ่มคนอื่นได้ยังไง แหวงกัดคนอื่นได้ยังไงเนี่ยนะใช้หอกคือวาจาจิ้มหน้าจิ้มตาจิ้มอกจิ้มใจจิ้มหูไปเรื่อยๆเนี่ยนะ ถ้าสำรวจดูแล้วใจของเราไม่เป็นอย่างนั้นเลย หมายความว่าเออเนี่ยเออดีเนาะเราราคะก็ไม่กลุ่มรุมโทสะก็ไม่พล่านง่วงก็ไม่ง่วงไม่ฟุ้งซ่านไม่รำคาญไม่สงสัยในข้อปฏิบัติไม่ได้หวังโลกหน้าเป็นต้นเนี่ยนะไม่ทะเลาะกับใครเลยแล้วทำไง ตั้งจิตเอาไว้เพื่อตรัสรู้สัจจะทั้งหลาย อันนี้สำคัญอะคืออกุศลไม่กลุ่มรุมก็ไม่โอ้สบายแล้วเราว่างั้นเถอะปลอดภัยแล้วบอกไม่ ต้องตั้งจิตเพื่อรู้อริยสัจจะทั้งหลายตั้งจิตเพื่อตรัสรู้ทุกข์ด้วยปริญญาตั้งจิตเพื่อตรัสรู้สมุทัยด้วยปหานะตั้งจิตเพื่อตรัสรู้นิพพานด้วยทำให้แจ้งตั้งจิตเพื่อเจริญอริยมรรคทั้งหลายเนี่ยนะมันตั้งจิตเพื่อแทงตลอดอริยสัจตั้งจิตเพื่อตรัสรู้อริยสัจอันนี้แหละเป็นญาณะที่หนึ่งที่เป็นอริยะเป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชน อันภิกษุนั้นบรรลุแล้วพันพระอริยเจ้าทั้งหลายเนี่ยราคะไม่กลุ่มรุมพยาบาทไม่กลุ่มรุมถีนมิทธะไม่กลุ่มรุมอุทธัจจกุกุจจะไม่กลุ่มรุมวิจิกิจฉาไม่กลุ่มรุมพวกนี้ไม่หวังโลกหน้าไม่คิดแต่เรื่องโลกหน้าเนี่ยนะไม่ทะเลาะวิวาทขัดใจกับใคร แล้วตั้งจิตเพื่อกำหนดรู้ทุกข์ละสมุทัยทำนิโรธให้แจ้งเจริญอริยมรรคเพราะเขาได้โสดาปัตติมรรคแล้วเนี่ยนะไม่สงสัยไม่เคลือบแคลงในการแทงตลอดสัจจะแต่ตั้งจิตเพื่อแทงตลอดสัจจะระดับสูงคือสกทาคามิมรรคตั้งจิตเพื่อแทงสัจจะระดับสูงคืออนาคามิมรรคและอรหัตตมรรคให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปการที่อกุศลไม่กลุ่มรุมตั้งจิตเพื่อรู้อริยสัจระดับสูงยิ่งขึ้นไปอันนี้แหละเป็น อริยสัมมาทิฏฐิข้อที่หนึ่งของพระโสดาบันเป็นองค์ของพระโสดาบันพระโสดาบันเนี่ยตั้งจิตเพื่อรู้อริยสัจจะ อย่าไปคิดว่าโอ้ยพระโสดาบันเนี่ยหวังกับสวรรค์โอ้ย จะได้ไปชมเนี่ยดอกไม้เป็นต้นไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอก พระโสดาบันหวังใจในเรื่องการเห็นอริยสัจ เพราะความที่เขาหวังเห็นอริยสัจนั่นแหละทำให้เขาไม่ไปอบาย ไอ้คนที่ไม่คิดจะบรรลุไม่คิดจะเห็นอริยสัจแหมมันยากที่จะปิดอบายได้ อันนี้ยากจริง ทีนี้ต่อไปข้อที่สองญาณที่สองที่เป็นสัมมาทิฏฐิหรือว่าเป็นองค์ของพระโสดาบันอย่างที่สองก็คือ ภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งอริยสาวก ย่อมพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่าเมื่อเราเสพเจริญทำให้มากซึ่งทิฏฐินี้ ย่อมได้ความระงับเฉพาะตน ย่อมได้ความดับกิเลสเฉพาะตนหรือหนอ แปลว่าอะไรแปลว่า ถ้าเราเห็นแบบนี้มากๆหมายความว่าถ้าน้อมไปเพื่อเห็นทุกข์ด้วยการกำหนดรู้น้อมไปเพื่อเห็นสมุทัยเพื่อการละเห็นนิโรธเพื่อทำให้แจ้งเห็นอริยมรรคเพื่อการเจริญเนี่ยนะเน้นเพื่อกำหนดรู้เพื่อละเพื่อทำให้แจ้งเพื่อเจริญอย่างนี้เนี่ยทำแล้วเนี่ยมันระงับดับกิเลสเฉพาะตัวได้หรือไม่ ทำอย่างนี้บ่อยๆแล้วดับกิเลสได้ไหม อริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าเมื่อเราเสพเจริญทำให้มากซึ่งทิฏฐินี้ย่อมได้ความระงับดับกิเลสเฉพาะตนย่อมได้ความดับกิเลสเฉพาะตนนี้เป็นญาณที่สองอันเป็นอริยะเป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับปุถุชนอันพระอริยสาวกนั้นบรรลุแล้ว องค์ที่สองคืออะไรเชื่อมั่นอย่างปักใจยอมรับปักใจเลยว่าถ้าปฏิบัติอย่างนี้ดับกิเลสได้อย่างแน่นอนคือคนที่ปฏิบัติเนี่ยนะบางทีเขาก็บอกว่าเขาบรรลุเขาบรรลุเขาเห็นแล้วเขาบรรลุมรรคผลนิพพานแล้ว แต่เขาแน่ใจหรือว่าเขาจะดับกิเลสได้จริงเขาดับกิเลสได้แล้วจริงๆหรือต้องฟอกตัวเองบ่อยๆแต่ใช้คำว่าดับกิเลสเนี่ยนะดับความเศร้าหมองในใจอยู่หรือ ถ้าคนที่มีปัญญาหน่อยเขาไม่เผลอแล้วไอ้นี่มันเศร้าหมองนะนี่มันฟุ้งซ่านนะนี่อกุศลนะนี่มีโทษนะเขาจะไม่เผลอเลยเนี่ยนะก็เรียกว่าวัดไข้ใจตัวเองก็รู้แล้วว่าเราเนี่ยป่วยบ่อยนะความคิดเราป่วยบ่อยความคิดเราไม่สบายบ่อยเดี๋ยวก็เป็นหวัดเดี๋ยวก็เป็นหวัดทางความคิดเนี่ยนะมันติดเชื้อมา อ้าวก็เห็นเขาเครียดมาเราก็เครียดตอบใช่ไหมอันนี้ก็ติดเชื้อหวัดมาแล้วล่ะเนี่ยนะเห็นเขาไม่สบายใจเราก็ไม่สบายใจด้วยเห็นเขาเครียดเราก็เครียดด้วยเห็นเขาหงุดหงิดเราก็หงุดหงิดด้วยเห็นเขาโกรธมาเราโกรธหนักกับเขาอีกอย่างเงี้ยเป็นต้นเพราะพวกนี้เป็นอักเสบทางความคิดมันก็ต้องคิดดูว่าเอ๊ะความเห็นของเราเนี่ยดับกิเลสได้จริงหรือ ที่ทำอยู่ทำอยู่เนี่ยเป็นไปเพื่อบรรลุมรรคผลได้จริงหรือเนี่ยอันนี้ต้องสำรวจตรวจสอบนะอย่าลืมว่าพระโสดาบันเป็นคนที่คิดอะไรละเอียด ท่านจะไม่ไม่เป็นพวกสะเพร่าไม่สะเพร่าและคิดเออ บรรลุแน่บรรลุแน่แน่ยังไงอ่ะเขามีการซักมีการฟอกมีการสำรวจตรวจสอบแล้วว่ามันจริงหรือไม่เขาเช็คข้อมูลอยู่ตลอดเลยนะก็เรียกว่าตรวจสอบมากเลยนะ ทีนี้ข้อต่อไปญาณะที่สาม ข้อห้าร้อยสี่สิบห้าภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าเราประกอบด้วยทิฏฐิใดสมณะหรือพราหมณ์อื่นนอกธรรมนอกวินัยนี้ ประกอบด้วยทิฏฐิเช่นนั้นมีอยู่หรือหนออริยสาวกนั้นย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่าเราประกอบด้วยโสดาปฏิมัคคสัมมาทิฏฐิใดสมณะหรือพราหมณ์อื่นนอกธรรมนอกวินัยนี้ประกอบด้วยทิฏฐินะเช่นนั้นไม่มีอันนี้เป็นญาณะที่สามที่เป็นอริยะเป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนอันพระอริยสาวกนั้นบรรลุแล้ว คือทิฏฐิความเห็นนี้ไม่ใช่ความเห็นโหลโหลว่างั้นเถอะไม่ใช่เห็นโหลมีทั่วไปหมดเนี่ยนะวางขายตามตลาดทั่วไปหมดเป็นความเห็นที่เรียกว่าสาธารณะเอามาเป็นสินค้าแบ่งขายมีขายทั่วทุกลัทธิเป็นต้นไม้ เป็นสัมมาทิฏฐิเป็นโสดาปฏิมัคคสัมมาทิฏฐิที่มีอยู่เฉพาะในคำสอนของพระพุทธเจ้าเท่านั้น ของพระพุทธเจ้านะไม่ใช่ของเราต้องระวังให้ดีเนี่ยนะอุ้ยข้อปฏิบัติอันนี้เนี่ยไม่โหลหรอกมีที่นี้ที่เดียวปั้นมากับมือสร้างมากับมือไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยนะงั้นคุณก็เป็นพระพุทธเจ้าสินะนี่ไม่แต่นี่หมายความว่าเป็นทิฏฐิที่มีอยู่ในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าเท่านั้นเป็นความเห็นที่มีอยู่เฉพาะผู้ที่สร้างบารมีเพื่อความเป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นจึงจะรู้เห็นแล้วเราก็เป็นผู้ที่รู้เห็นตามพระพุทธเจ้า อันคำสอนนี้มีอยู่เฉพาะของพระพุทธเจ้าแต่แต่ตรงนี้เนี่ยเน้นพิเศษคือทิฏฐิที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนานี้เท่านั้นก็คือกรรมสกตาสัมมาทิฏฐิเน้นพิเศษคือวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิแล้วก็มัคคะสัมมาทิฏฐิพิเศษคืออริยมรรคสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิที่รู้ทุกข์สัมมาทิฏฐิที่รู้สมุทัยสัมมาทิฏฐิที่รู้จักนิโรธคือพระนิพพานสัมมาทิฏฐิที่เป็นไปเพื่อโสดาปัตติมรรคเจริญทิฏฐิอันนี้แล้วจะเจริญด้วยโสดาปัตติมรรคจะเจริญด้วยสกทาคามิมรรคจะเจริญด้วยอนาคามิมรรคและในที่สุดเพิ่มพูนอรหัตตมรรคได้สำเร็จเนี่ยนะอันนี้เป็นญาณะที่สาม ก็คือเป็นทิฏฐิที่มีอยู่ในพระพุทธศาสนานี้เท่านั้นส่วนญาณะที่สี่ภิกษุทั้งหลาย อีกข้อหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือโสดาปัตติมรรคเป็นต้นเนี่ยนะประกอบด้วยธรรมดาเช่นใดเราก็ประกอบด้วยธรรมดาเช่นนั้นธรรมดาพระอริยะธรรมดาของท่านกับธรรมดาของเราเหมือนกันหรือเปล่าดูดิธรรมดาแปลว่าปกติเนี่ยนะปกติของพระอริยสาวกเป็นยังไง ภิกษุทั้งหลายบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือโสดาปัตติมรรคเนี่ยนะมีธรรมดาหรือมีปกติอย่างไร ภิกษุทั้งหลายธรรมดาปกติของบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือพระโสดาบันเนี่ยนะ ความออกจากอาบัติเช่นใดย่อมปรากฏอริยสาวกย่อมต้องอาบัติเช่นนั้นได้บ้างก็แปลว่าพระโสดาบันท่านก็เป็นอาบัติได้แต่เป็นอาบัติที่ไม่ได้เจตนาจงใจที่จะล่วง ล่วงเพราะไม่รู้ว่าเป็นสิกขาบทนี่อย่างหนึ่งล่วงเพราะอะไรเพราะ หลงลืมสติอย่างหนึ่งเนี่ยนะถึงอย่างนั้นพอท่านรู้ว่าเป็นอาบัติก็รีบแสดงรีบเปิดเผยอาบัติรีบทำอาบัติให้ตื้นออกจากอาบัตินั้นในสำนักของพระศาสดาหรือเพื่อนสพรหมจารีที่เป็นวิญญูชนทั้งหลายครั้นแสดงเปิดเผยทำให้ตื้นแล้วก็สังวรระวังต่อไป ท่านจะล่วงในสิ่งที่ท่านไม่รู้เท่านั้นพอท่านรู้ปั๊บท่านก็จะสังวรระวังต่อไปการที่ใจของท่านเป็นอาบัติเปรียบเหมือนอะไรเปรียบเหมือนเด็กอ่อนน่ะนะกุมารหรือเด็กอ่อนนอนหงายถูกถ่านไฟด้วยมือหรือเท้าเหยียดมือเหยียดเท้าเข้าไปหาไฟแล้วก็รีบชักหนีอย่างเร็วพลันฉันใดอริยสาวกนั้นรู้ชัด ว่าตัวเองเนี่ยนะเป็นอาบัติแล้วก็รีบแสดงคืนรีบทำคืนรู้กลางวันแสดงคืนกลางวันรู้กลางคืนแสดงคืนตอนกลางคืนเพราะฉะนั้นสังวรระวังว่าประวัติศาสตร์จะไม่มีซ้ำอีกเหมือนกันแต่จะไม่เวียนกลับไปเป็นเช่นนั้นอีกเปรียบเหมือนที่เรียกว่าเอาใครที่เอามือไปยื่นไปโดนไฟลวกเนี่ยเอาอีกไหม ตั้งใจไหมจะเอาอีกรอบหนึ่งไหมเอาอีกรอบหนึ่งเขาไม่เพี้ยนขนาดนั้นหรอกเพราะฉะนั้นอริยสาวกนั้นย่อมเป็นอย่างนี้เป็นผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิเป็นธรรมดาธรรมดาของพระโสดาบัน ถึงเราก็ประกอบด้วยธรรมดาเช่นนั้นเนี่ยนะเรียกว่าต้องการปกปิดซ่อนเร้นตัวเองหรือเปล่ามีความผิดอยู่แล้วก็ปกปิดมกเม็ดอยู่หรือเปล่าไม่คิดจะชำระคืนไหมเนี่ยอันนี้แหละเป็นญาณที่สี่ที่เป็นของพระอริยะเป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนอันพระอริยสาวกนั้นบรรลุแล้วเนี่ยนะ ทีนี้ต่อไป ญาณที่ห้าของพระอริยะเนี่ยนะภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งอริยสาวก ย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยปกติธรรมดาเช่นใดคือปกติของพระอริยสาวกพระโสดาบันเนี่ยนะ ถึงเราก็ประกอบด้วยปกติธรรมดาเช่นนั้น ธรรมดาเช่นนั้นคืออะไร ภิกษุทั้งหลายธรรมดานี้ของบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคืออริยสาวกถึงความขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ที่ควรทำอย่างไรของเพื่อนสัพพรหมจารีโดยแท้คือเป็นคนที่เรียกว่าไม่เอาเปรียบเพื่อนเลยอ่ะนะถ้ามีกิจการงานของสงฆ์ขึ้นมาก็ไม่เอาเปรียบขวนขวายในกิจน้อยกิจใหญ่ทั้งหมด ถึงทำงานเป็นต้นอย่างอื่นอยู่ถึงช่วยเหลืองานเพื่อนสัพพรหมจารีคือครูบาอาจารย์เป็นต้นอยู่แต่ความเพ่งเล็งกล้าในอธิศีลสิกขาเพ่งเล็งอย่างแรงกล้าแล้วฝักใฝ่อย่างแรงกล้าในอธิศีลฝักใฝ่อย่างแรงกล้าในอธิจิตฝักใฝ่อย่างแรงกล้าในอธิปัญญาของพระอริยสาวกนั้นมีอยู่เปรียบเหมือนแม่โคลูกอ่อน ถึงจะเล็มหญ้าเคี้ยวกินหญ้าก็ยังชำเลืองดูลูกฉะนั้น ใช่ไหม แม่โคเนี่ยเวลากินหญ้าไปเนี่ยลืมลูกไหม ไม่ลืมฉันใดพระภิกษุเหล่านี้ถึงท่านจะทำงานอย่างอื่นอยู่ก็ตามแต่ใจของท่านก็น้อมไปในอธิศีลสิกขาน้อมไปในอธิจิตตสิกขาน้อมไปในอธิปัญญาสิกขาน้อมศีลให้เจริญยิ่งขึ้นน้อมสมาธิแล้วก็น้อมปัญญาให้เจริญยิ่งขึ้นอริยสาวกย่อมรู้ชัดอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยธรรมดาเช่นใดปกติธรรมดาของเราก็ประกอบด้วยธรรมดาเช่นนั้นนี้เป็นญาณที่ห้าเป็นอริยะเป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนของพระอริยสาวกบรรลุแล้วไม่ทั่วไปกับปุถุชนนะปุถุชนนี่แสดงว่าไม่ค่อยเพ่งเล็งในสิกขาเลยโว้ยปล่อยปละละเลยเนี่ยนะ นะปล่อยปละละเลยนะไม่ใช่เล็มไปคิดถึงศีลไปเนี่ยนะ ก็อย่างที่จริงอ่ะก็มันก็ควรเป็นอย่างนี้จริงๆอ่ะนะทำจะทำงานอย่างอื่นประกอบอาชีพอย่างอื่นใจก็ต้องเพ่งเล็งไปในอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาเป็นต้นเนี่ยนะก็อย่างว่าเราใฝ่เรื่องไหนมันก็จะได้เรื่องนั้นใช่ไหม ใฝ่เรื่องไหนสนใจเรื่องไหนเอาใจใส่ในสิ่งใดก็ในที่สุดใจของเราก็น้อมไปเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรเป็นสิ่งที่เราควรฝักใฝ่เสาะหาแสวงหาควรที่จะเพ่งเล็งเลยเนี่ยก็คือ อธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาเนี่ยนะ ทีนี้ข้อที่หกญาณที่หกของพระอริยะเนี่ยนะ ภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นดังนี้ว่าบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละใดพละคือกำลังเช่นใดถึงเราก็ประกอบด้วยพละคือกำลังเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลาย ก็บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือพระอริยะเนี่ยนะประกอบด้วยพละอย่างไรมีกำลังอย่างไร ภิกษุทั้งหลายพละนี้ของบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคือพระอริยสาวกนั้นน่ะ เมื่อธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วอันบัณฑิตแสดงอยู่คือเมื่อผู้ใดผู้หนึ่งเอาธรรมวินัยของพระตถาคตมาประกาศทำให้มีประโยชน์รวบรวมเอาไว้ในจิตกำหนดไว้ในจิตทั้งปวงแล้วเงี่ยโสตลงฟังธรรมประมวลจิตตั้งจิตเพื่อให้รับประโยชน์แล้วฟังธรรม ไม่ใช่ไม่เพ่งโทษผู้แสดงไม่เพ่งโทษเนื้อหาไม่เพ่งโทษตนคือพวกนี้ไม่เรื่องมากนะตั้งจิตกำหนดในประโยชน์แล้วน้อมเพื่อให้ธรรมทั้งหลายเหล่านี้เจริญยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นเนี่ยนะ อริยสาวกรู้ชัดอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละคือกำลังเช่นใดถึงเราก็ประกอบด้วยพละคือกำลังเช่นนั้นนี้ญาณที่หกเป็นอริยะเป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนอันอริยสาวกนั้นบรรลุแล้วเนี่ยนะก็บรรลุอริยสัมมาทิฏฐิสัมมาทิฏฐิที่เรียกว่าน้อมฝักใฝ่ในการฟังธรรม ในอรรถกถาหน้า สี่ร้อยสามสิบแปด เนี่ยนะกล่าวว่า พระอริยสาวกทั้งหลายเป็นผู้รักการฟังธรรม รักฟังธรรมเนี่ยรักยังไง เรียกว่ารักการฟังธรรม เมื่อจะไปฟังธรรมก็ไม่นั่งหลับฟัง ก็บอกว่าคุณสมบัติก็นั่งหลับมีไหมเนี่ยโอ้ยถ้านั่งหลับอย่ามาหลอกกันเลยว่ารักธรรมมันไม่เชื่อหรอก นะสองเวลานั่งฟังธรรมแล้วก็สนทนากับเพื่อนอยู่ไหมธุระสำคัญเกิดขึ้นทันทีเลยเนี่ยนะ ก็บอกว่าพระอริยสาวกเนี่ยเป็นผู้ที่รักการฟังธรรมเนี่ยนะ เมื่อจะไปฟังก็ไม่นั่งหลับไม่สนทนาแล้วก็ไม่มีจิตฟุ้งซ่านในการฟังโดยที่แท้ท่านเป็นผู้ไม่อิ่มในการฟังธรรม เหมือนบริโภคน้ำอมตะน้ำอมฤตฟังจนถึงรุ่นอรุณรุ่งอรุณในการฟังธรรมถ้ายังมีการแสดงธรรมอยู่ก็ฟังไม่เลิกไม่ราฟังไม่เบื่อไม่หน่ายฟังไม่อิ่มเนี่ยนะเพราะอะไรเพราะรักในการฟังธรรม คือเขาฟังแล้วเนี่ยนะอย่างสมมติว่าอย่างคนที่ทำงานหามรุ่มหามค่ำทำมันแล้ววันเล่าไม่เลิกไม่ราเนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงขยันขนาดนั้นเขาเห็นผลกำไรของการงานอันนั้นงานนี้ได้เท่านั้นงานนี้ได้เท่านั้นตีค่าชั่วโมงแล้วโอ้ชั่วโมงงานของเราเนี่ยชั่วโมงแล้วถ้าเป็นคิดแบบฝรั่งโอ้ชั่วโมงหนึ่งหลายพันเหรียญเนี่ยนะโอ้แต่ละชั่วโมงแต่ละวันเนี่ยถ้าทำทั้งปีเนี่ย คำนวณตัวเลขออกมาแล้วปีหนึ่งกี่สิบล้านเหรียญก็ว่ากันไปโอ้พวกนี้ขยันทำแทบตายเนี่ยนะบางทีเขาทำตายเลยก็มีถามว่าทำไมเพราะมันเห็นกำไรเนี่ยนะฉันใดพระอริยสาวกที่เขาฟังธรรมเนี่ยเขาเห็นกำไรแล้วว่างานนี้ศรัทธาเขาจะเพิ่มขนาดนี้ขนาดนี้ขนาดนี้งานนี้ฟังปั๊บศีลของเขาจะเจริญขึ้นเท่านี้เท่านี้เท่านี้ฟังปั๊บรู้เลยว่านี่หิริโอตปะเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเท่านี้ฟังแล้วสุตะนัยยะต่างๆเพิ่มขึ้นจาคะเพิ่มขึ้นปัญญาเพิ่มขึ้นฟังแล้วสติปัฏฐานเพิ่มขึ้นสัมมาปัฏฐานอิทธิบาทอินทรีย์พละโพชฌงค์องค์มรรคเพิ่มขึ้นฟังแล้วแหมน้อมไปเพื่อบรรลุมรรคผลนิพพานดูถ้าถ้าอย่างเงี้ยบรรลุได้อย่างแน่นอนในคนระดับสูงคือเขาเห็นผลกำไรของการฟังเนี่ยนะมันเขาก็เลยรักการฟังธรรมและอย่างหนึ่งที่เขาบรรลุเป็นพระอริยะได้ก็เพราะการฟังธรรมเพราะการฟังธรรมก็ยังเป็นสะพานเชื่อมไปหาการตรัสรู้อย่างอื่นอย่างอื่นก็เลยมีใจรักที่ในการฟังธรรมเพราะฉะนั้นพระอริยสาวกทั้งหลายฝักใฝ่ในการฟังธรรมฉันใด ตัวเองอ่ะเป็นอย่างนั้นไหมสำรวจดูบอกใช่เป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยนะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ ดีใจด้วยนะนั่นนะ ญาณะที่เจ็ด ภิกษุทั้งหลายอีกข้อหนึ่งอริยสาวกย่อมพิจารณาเห็นอย่างนี้ว่าบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละคือกำลังเช่นใดเราเองก็ประกอบด้วยพละคือกำลังเช่นนั้นภิกษุทั้งหลายก็บุคคลถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละอย่างไรภิกษุทั้งหลายพละนี้ของบุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิคืออริยสาวกเมื่อธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้วอันบัณฑิตแสดงอยู่หรือบัณฑิตแสดงอยู่ซึ่งธรรมวินัยอันพระตถาคตประกาศแล้วย่อมได้ความรู้อรรถะฟังแล้วก็เข้าใจเนี่ยนะคือไม่มีชั่วโมงฟังธรรมชั่วโมงไหนฟังไม่รู้เรื่อง ไม่มีเลยเรียกว่ารู้ทุกคำเนี่ยนะไม่ไม่สงสัยไม่อะไรทุกคำเนี่ยนะรู้เหตุรู้ผลรู้ทุกข์รู้สมุทัยรู้นิโรธรู้มรรค ได้ความรู้พันจึงมีปีติปราโมทย์ที่ประกอบด้วยกุศลธรรมฟังแล้วก็มีปีติฟังแล้วก็ปีติเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็คือจิตใจปลื้มปีติไปในกุศลธรรมดีใจที่เข้าใจอรรถเข้าใจธรรมมีความปราโมทย์มีความปลาบปลื้มในกุศลธรรม อริยสาวกนั้นรู้ชัดอย่างนี้ว่า บุคคลผู้ถึงพร้อมด้วยทิฏฐิประกอบด้วยพละเช่นใดถึงเราก็ประกอบด้วยพละเช่นนั้นนี้ญาณะที่เจ็ดเป็นอริยะเป็นโลกุตระไม่ทั่วไปกับพวกปุถุชนอันพระอริยสาวกนั้นบรรลุแล้วเนี่ยนะ ภิกษุทั้งหลาย ธรรมดาอันอริยสาวกผู้ประกอบด้วยองค์เจ็ดประการประกอบด้วยองค์ของโสดาปัตติมรรคหรือองค์ของพระโสดาบันเนี่ยนะองค์ของผู้สำเร็จโสดาบันแล้ว อีกในหนึ่งถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยถ้าเป็นพระโสดาบันเป็นยังไงถ้าเป็นพระโสดาบันแล้วเนี่ย มีศรัทธาเลื่อมใสอย่างตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้ามีศรัทธาเลื่อมใสตั้งมั่นไม่หวั่นไหวในพระธรรมในพระสงฆ์แล้วก็อันที่สี่ก็คืออริยกันตศีลถ้าเป็นอีกนัยยะหนึ่งก็คือเลื่อมใสอย่างมั่นคงไม่หวั่นไหวในพระรัตนตรัยล่วงภัยเวรทั้งห้าแทงตลอดอริยญายธรรมคือ ปฏิจจสมุปบาททั้งอนุโลมและปฏิโลมแต่ตรงนี้เนี่ยนะโสดาปฏิยังฆธรรมอีกในหนึ่งว่าอริยสาวกผู้ประกอบด้วยองค์ทั้งเจ็ดประการนี้ย่อมเป็นผู้เพียบพร้อมด้วยโสดาปัตติผล เป็นพระโสดาบันอย่างแน่นอนแล้วก็มาเช็คดูนะข้อแรกก่อน อกุศลกลุ่มรุมไหมถ้าอกุศลไม่กลุ่มรุมแล้วตั้งจิตเพื่อรู้อริยสัจไหมข้อแรกอกุศลไม่กลุ่มรุมตั้งจิตเพื่อรู้อริยสัจ ตั้งจิตเพื่อตรัสรู้อริยสัจอย่างเดียวอันนี้ข้อหนึ่งนะตัวในครั้งข้อสอง ข้อสองปัญญาตัวนี้ที่เรารู้เราเห็นเนี่ยเจริญแล้วน้อมไปเพื่อดับกิเลสไหม ข้อสาม ทิฏฐิที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นไปกับลัทธิอื่นเนี่ยมีไหมมีอยู่ในลัทธิอื่นไหมนอกจากในธรรมวินัยของพระพุทธเจ้า ข้อสี่ ถ้าเป็นอาบัติแล้วรีบทำคืนเหมือนเด็กอ่อนที่เหยียดมือไปโดนไฟไหม ข้อที่ห้า ขวนขวายทำอะไรอยู่ใส่ใจในสิกขาไหมเหมือนแม่โคและเล็มหญ้าไปก็ไม่ไม่ลืมลูกแม่แม่โคลูกอ่อนเนี่ยนะแม่โคลูกอ่อนถึงจะเคี้ยวหญ้าไปก็ไม่ลืม ลูกมันข้อที่ห้านั้นเป็นผู้ที่เพ่งเล็งในอธิศีลอธิจิตและอธิปัญญาสิกขาแม้แต่ทำงานก็ไม่เผลอ ข้อที่หกเมื่อมีผู้ใดแสดงธรรมเงี่ยโสตลงฟังประมวลจิตด้วยจิตฟังเพื่อความรู้ยิ่งจริงๆเรียกว่าฟังเพื่อต้องการรับรู้ฟังแบบชนิดเรียกว่าเกาะติดจนมันไม่ปล่อยเลยเนี่ยนะ แล้วก็ข้อที่เจ็ด ฟังแล้วก็ได้รู้อรรถรู้ธรรมแล้วก็มีความปราโมทย์ในกุศลธรรมตลอด